ก้าวไกล ไม่ควรกินรวบ เล่นสลากกินแบ่งเป็นหรือเปล่านะแสวงจุดร่วมสงวนจุดต่างถ้า พรรคก้าวไกลยังดื้อดันนะ ถ้าสมมุติว่าพรรคเพื่อไทยไม่ร่วมจัดตั้งรัฐบาลคุณเดินไปไม่ได้อยู่ดีผมไม่อยากให้เกิดภาพนี้ขึ้นครับอืม จะกินรวบไปหมดนะครับถ้าอยากจะได้ ทุกตำแหน่งต้องทำให้ได้แบบพรรคไทยรักไทยสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ดเสียงในอดีต ที่จะชี้เป็นชี้ตายเอาตำแหน่งไหนก็ได้ ด้วยด้วยความเคารพความคิดเห็นของอาจารย์ปิยบุตรแสงกนกกุลท่านอยู่พรรคก้าวไกล ทุกสิ่งทุกตำแหน่ง ท่าน จะกินรวบไปหมดนะครับ โดยเข้าใจว่าตนเองมีเสียงข้างมาก โดยความเป็นจริงหนึ่งร้อยห้าสิบสองเสียงเนี่ยยังไม่ใช่เสียงที่เกินครึ่ง ถ้าอยากจะได้ ทุกตำแหน่งต้องทำให้ได้แบบพรรคไทยรักไทยสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ดเสียงในอดีต ที่จะชี้เป็นชี้ตายเอาตำแหน่งไหนก็ได้ที่ผมกำลังพูดเนี่ย ฝ่ายพรรคก้าวไกลโดยพรรคเพื่อไทย ยินดีที่จะสนับสนุนให้คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์เป็นนายกรัฐมนตรี แถลงโดยเด็ดขาดว่านี่คือประเพณีของระบอบประชาธิปไตย แต่ว่าเมื่อพรรคก้าวไกลซึ่งเป็นพรรคที่ได้ไข่เป็ดไข่ไก่เนี่ยไม่ใช่ว่าได้ฝ่ายบริหารแล้วจะไม่ให้พรรคอื่นไปดำรงตำแหน่งในฝ่ายนิติบัญญัติ ฝ่ายนิติบัญญัติต้องดูความเหมาะสม ของแต่ละช่วงเวลาบางครั้งคุณชวนหลีกภัยห้าสิบหกสิบเสียงก็ยังได้บางครั้งคุณอุทัยพิมพ์ใจชนสามเสียงก็ยังเป็นประธานสภาดูความเหมาะสมดูปอนต่อปอนของบุคลากรของทั้งสองพรรคแล้วผมคิดว่าพรรคเพื่อไทยน่าจะมีความเหมาะสมในตำแหน่งประธาน สภาผู้แทนราษฎรมากกว่า แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นข่าวที่ออกไปอาจจะบอกว่าเอ๊ะมาแข่งแย่งกันทำไมไม่ใช่นะครับถ้าเพราะว่าเราทั้งก้าวไกลและพรรคเพื่อไทยเนี่ยเป็นพรรคประชาธิปไตยทั้งคู่เพื่อให้เป็นประชาธิปไตยผมคิดว่าก็ตำแหน่งประธานสภาผู้แทนราษฎรเข้าไปโหวตกันในสภา ว่าพรรคเพื่อไทยหรือพรรคก้าวไกลจะได้เป็นประธานสภาผู้แทนราษฎรด้วยความสุจริตนะครับด้วยความเคารพของอาจารย์
แสดงว่า
ไอ้แรง
รอบนี้เพื่อไทยสู้เต็มที่จะเอาประธานสภา
ไม่ใช่สู้เต็มที่เพราะว่าทุกพรรคไม่ได้เสียงเกินครึ่ง นะครับเรามีความจัดเจนเรามีความเชี่ยวชาญเราเคารพประเพณีบรรพบุรุษของ รัฐสภาว่าควรจะมีคนที่เหมาะสม ไปนั่งตำแหน่งประธานสภาเป็นหน้าเป็นตาไม่แพ้ฝ่ายบริหารฝ่ายบริหารเราได้คนหนุ่มแล้วนะครับได้คนหนุ่มที่เหมาะสมกับกาลสมัยแต่ว่าประธานสภานั้นผมคิดว่า พรรคก้าวไกล ไม่ควรกินรวบ เล่นสลากกินแบ่งเป็นหรือเปล่านะแสวงจุดร่วมสงวนจุดต่างถ้า พรรคก้าวไกลยังดื้อดันนะ ถ้าสมมุติว่าพรรคเพื่อไทยไม่ร่วมจัดตั้งรัฐบาลนะคุณเดินไปไม่ได้อยู่ดีผมไม่อยากให้เกิดภาพนี้ขึ้นครับ
แต่เหมือนกับคุณปิยบุตรนะฮะเหมือนเขาจะไม่เห็นด้วยกับ เอ็ม โอ ยู ที่ไม่มีเรื่องหนึ่งหนึ่งสองการเอาประธานสภาตรงเนี้ยอาจจะเป็นการการันตีว่าจะได้พิจารณาเรื่องนี้ในสภาครับ
ครับต้องผมก็เสียดายที่ท่านอาจารย์ปิยบุตรไม่ได้เข้าสภานะ ท่านท่านก็เป็นห่วงเรื่อง เอ็ม โอ ยู ท่านก็ควรจะไปไปพูดคุยในพรรคก้าวไกลของท่าน โดยเฉพาะเรื่องมาตราหนึ่งหนึ่งสองเนี่ย ในการรณรงค์หาเสียงให้ใครก็รู้ว่าพรรคก้าวไกลฉกฉวยเอาเรื่องหนึ่งหนึ่งสองนี่มาหาเสียงจนได้รับชัยชนะ ประชาชนที่เป็น เอฟ ซี ก็ติดใจว่าเอ๊ะหาเสียงแทบเป็นแทบตายไปดูถูกดูแคลนพรรคอื่นว่าสู้ไปกราบไปพอตัวเองได้รับชัยชนะแล้ว สิ่งที่ตนเองพูดไว้เนี่ยมันจะไม่เหมือนว่าสู้ไปโกหกไปหรือเปล่าเนี่ยนะเขาก็เลยอาจารย์ปิยบุตรคงเป็นห่วงมั้งครับคงเป็นห่วงภาพลักษณ์ของของ พรรคก้าวไกลนะยังไม่เป็นรัฐบาลเลยก็ก็ทำอย่างนี้ซะแล้วนะ จะมีความเชื่อมั่นในอนาคตได้อย่างไร
อาจารย์ปิยบุตรก็เป็นห่วงด้วยครับว่าถ้าเกิดประธานสภาเป็นของพรรคอื่นเนี่ยกฎหมายนิรโทษกรรมหรือว่าหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยอาจจะไม่ผ่านหรือถูกตีตกได้
มัน ประธานสภาชุดปัจจุบันนี่ภายใต้การตรวจสอบของสื่อสารมวลชนและสื่อสารมวลชนที่รวดเร็วอย่างนี้นะครับพลิกฟื้นจากคุณสมบุญละหงเป็นอนันต์ปัญญารชุนไม่ได้หรอกครับเป็นไปไม่ได้เลยเพราะว่าสังคมเทคโนโลยีก็ตรวจสอบข่าวแต่ละข่าวกฎหมายแต่ละกฎหมายจะเข้าหรือไม่เข้าเนี่ยประธานสภาจะทำตามอำเภอใจไม่ได้ต้องทำตามความรู้สึกตามกฎข้อบังคับตามรัฐธรรมนูญอย่างแน่นอนอย่าห่วงเรื่องนี้ครับ
โอเค
ถ้าจะเป็นรัฐบาลอย่าห่วงเรื่องเล็กนะผมผมก็สอนเลยนะในฐานะที่อาจารย์ปิยบุตรเป็นรุ่นน้องผมผมเคารพนับถือนะเขาก็เคารพนับถือผมเอานะแตะมือกันนะน้องจ๋าไม่ได้สักตำแหน่งก็ไม่ล้มเสียหายตายเสียจากนะครับ
ได้ โอเค